เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมภายหลังลงนามบันทึกความเข้าใจเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียนและบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงกรณีที่ผู้กำกับโจ้สมัครใจขอขังเดี่ยวเพราะกลัวถูกบุคคลอื่นทำร้ายนั้น โดยพันตำรวจเอกทวีปฏิเสธที่จะตอบคำถามแต่ขออธิบายว่าห้องดังกล่าวไม่ใช่ห้องขังเดี่ยวแต่เป็นห้องนอนที่ปกติสามารถรองรับผู้ต้องขังได้ สี่ถึงห้า คนแต่ผู้กำกับโจ้นอนคนเดียวและตอนกลางวันก็ยังสามารถไปร่วมกิจกรรมอื่นๆได้หมดและวันก่อนเกิดเหตุก็ยังได้เข้าเยี่ยมญาติด้วยซึ่งปกติแล้วสิ่งที่ผู้ต้องขังในเรือนจำเรียกร้องมาที่สุดก็คือพื้นที่การนอนแต่ประเด็นที่เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือล่าช้าเนื่องจากเรือนจำมีที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่และต้องไปเอากุญแจที่อาคารด้านนอกกว่าจะมาถึงห้องขังจึงล่าช้า ส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้ที่ตนเคยให้สัมภาษณ์ว่าผู้กำกับโจ้มีอาการป่วยทางจิตเวชนั้นพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าเอกสารที่ออกมาของกระทรวงยุติธรรมทำให้ตนเองเข้าใจผิดเพราะเมื่อไปพูดคุยกับแพทย์ถึงรายละเอียดแล้วพบว่าเป็นแค่อาการวิตกกังวลไม่ใช่อาการป่วยทางจิตเวช ส่วนประเด็นที่มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์โทรไปคุยกับครอบครัวของผู้กำกับโจ้เพื่อให้ถอนแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายภายในเรือนจำพันตำรวจเอกทวีบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพราะถ้ามีคนเสียชีวิตก็ถือว่าเป็นโทษวินัยร้ายแรงจะต้องมีการสอบปากคำผู้คุมและเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติงานในขณะนั้นทั้งเรือนจำอีกมุมจอห์นนี่มือปราบชื่นชมผู้กำกับโจ้รับผิดคนเดียวปกป้องลูกน้อง ขณะที่ผ้าขนหนูเป็นผ้าที่ใช้งบประมาณของกรมราชทัณฑ์จัดซื้อมาซึ่งผู้ต้องขังได้รับหมดทุกคนส่วนขนาดที่มีความคลาดเคลื่อนนั้นจริงๆแล้วหน่วยวัดคลาดเคลื่อนจริงๆคือเป็นขนาดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นิ้วไม่ใช่เซนติเมตร พันตำรวจเอกทวียังกล่าวด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้หารือรวมกับตำรวจอัยการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้ดำเนินการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาและอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็มีความมุ่งมั่นที่จะคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนในเรือนจำอะไรที่เป็นกฎระเบียบที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือหลักกฎหมายก็ถึงเวลาสังคายนา ต่อมานางสาวธนัญญาอุทนผลน้องสาวของผู้กำกับโจ้ก็ได้ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้ตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยเฉพาะการเสียชีวิตของพี่ชายภายในเรือนจำพร้อมขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้การช่วยเหลือรู้สึกมั่นใจมากขึ้นหลังได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าจะทำให้ครอบครัวตนเองได้รับความเป็นธรรม